ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมตั้นTHIS TANK วันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Warzone 2.0 นั่นเองนะครับกับการแต่งปืนคลิปที่แล้วเนี่ยกระแสตอบรับดีสุดๆเลยผมรู้สึกขอบคุณทุกคนมากจริงมันทำให้ผมมีกำลังใจในการตัดคลิปเลย มาไม่พูดพร่ำทำเพลงกับคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้นะผมจะแต่งปืนของ JOHN WICK chapter2 นะครับผมปัด JOHN WICK ของเรานั่นเองมึงกล้ามากกูเป็น AR15 นะครับเห็นมีคนขอในคอมเมนต์มานะครับผม
AR15 11.5 นิ้ว ชดเชยด้วยโครงนำลูกเลื่อนพันธะ Ionic Scope Trijicon AccuPoint ขยายภาพ1:6
เข้าไปแต่งกันดีกว่า ตัว base นะครับผมจะใช้เป็นปืน F-Tac Recon นะ ผมรู้สึกว่า feel การยิงเนี่ยเหมือนกับในหนังดีนะครับผม มาเรามาดูของแต่งกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะที่ optic ผมจะใช้ Ares Clear Recon นะครับผมจะเป็นตัวนี้ทำไมถึงใช้ตัวนี้นะครับผม ทุกคนเห็นในรูปนี้ไหม เนี่ยไออันเล็กๆเนี่ยมันคือกล้องเล็งข้างๆเว้ยหลายคนอาจจะไม่เห็นหรือเห็นนั่นแหละและใน scope ตัวเนี้ยมันมีตัวนี้มาให้ใช่เนี่ยมันมีกล้องเล็งข้าง red dot มาให้นะผมซึ่งคล้ายกับในหนัง แต่ว่าสลับที่กันเท่านั้นเอง ปกติเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าในเกมเนี้ยมันไม่มีให้อยู่ตรงนี้ไงผมก็เลยใช้ scope ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันมีอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับผมมาส่วนต่อไป muzzle ผมใช้เป็น BVM 338นะครับผมตัว Under Barrel นะครับผมจะใช้เป็น B เรน ชิวกิฟนะครับผม <laughs> อ่านผิดยังไงก็ขอไปอ่านโคตรยากเลยกิฟอะไรวะเนี่ยแล้วในส่วนของตัวสต็อกนะครับผมมาใช้เป็น Leverage 8นะครับผมแล้วมันจะเหลือช่องแต่งช่องหนึ่งใช่ไหมครับผมจะเลือกเป็น Rear Grip นะครับผมมาใช้เป็น skin CX Grip นะครับผมมันจะช่วยในเรื่อง Recoil Control นะผมว่าปืนเนี่ยมันดีดมากเลยผมต้องการ Recoil Control มาช่วยอันนี้จะดีนะน่าจะใช้ได้มาในส่วนต่อไปนะผมจะเป็นปืนพกใน loadout อันเนี้ยผมกะว่าผมจะใช้แค่ปืนหลักไม่ได้เว้ยเพราะว่าด้วยความที่เจ้า F-Tac Recon ของเราเนี่ยกระสุนมันน้อยเว้ยกระสุนมันแค่10อะถ้าสมมติคุณยิงเขาไม่ตายเนี่ยคุณได้นอนคุยกับรากมะม่วงแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาปืนพกของเราไปด้วยนะครับผมมาผมจะแต่งปืนพกของผมเองนะครับผมและ grip นะครับผมจะใช้เป็น F-Tac OLZ Grip นะครับผมเลเซอร์ผมจะใช้เป็น Series 710 Pistol Laser นะครับผมใส่ไปเลยส่วน Muzzle ผมจะใช้เป็น Frog DX 90F นะครับ ส่วน Trigger Action นี่ผมจะใช้เป็น XRK Lighting Fire มันจะช่วยให้ผมเพิ่ม Fire Rate มากขึ้นนะ ส่วนสุดท้ายที่ผมต้องการมากที่สุดก็คือ Magazine 24 นัด 24 round mag นั่นเองนะครับผม ยิงกันแบบหูดับตับไหมต่อมาจะเป็นพวก
Okay.
Equipment นะ ผมจะใช้เป็นแฟลชแล้วก็มีดปลา ถ้าทุกคนเคยดูหนังเนี่ย ฉากที่เขาปามีดก็มีอยู่นะ แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็น perk นะครับผมจะใช้เป็นคอมมานโดเราจะได้เป็น Scavenger มานะ เราจะสามารถ re ammo และ plate นะครับผมจาก dead player คนที่ตายไปแล้วอะไรเงี้ย ต่อมาก็คือ strong arm เราสามารถแบบปาพวก equipment พวกมีด พวกระเบิดได้ไกลขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ fast hand เราจะสามารถแบบว่า reload กระสุน หรือว่าใช้ นู่นใช้นี่สลับปืนอะไรเงี้ยได้เร็วขึ้น ซึ่งเหมาะกับเฮีย JOHN WICK แกนะด้วยเนี่ยเวลาดูในหนังใช่ไหมตอนเขายิงคนตายเนี่ยเขาก็จะเอากระสุนหรือแม็กเนี่ยจากศพมาถูกไหมอันนี้แล้วก็ fast hand เนี่ยเขา reload เร็วเขาใช้นู่นใช้นี่เร็วดูจากในหนังถูกไหม แล้วเราก็จะได้ loadout ของ John Wick Chapter 2 นั่นเองนะครับผม นี่เราสามารถมาลองได้ในห้องลองนะครับผมเพิ่งจะรู้หลังจากคลิปไอ้ Extraction นะครับผมเพิ่งจะรู้ว่ามันเข้ามาลองได้ ยิงแล้วนะ 1 2 3ไม่ยิงหรอกให้เข้าไปดูในคลิปไม่ให้ดูหรอกไม่ให้ดูหรอกเข้าไปดูในคลิปเองเลยไปแล้วเข้าในคลิปเลยวู้ฮู้มาลงมาเราต้องหาปืนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปลองเข้า Stronghold ดูเห็นเขาบอกว่าเข้า Stronghold แล้วมันจะได้ loadout ทั้งกล่องเลยนะน่าจะดี เอาภารกิจล่าคนไปก่อน น่าจะสนุก เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า Stronghold มันจะขึ้นที่หลังหรือเปล่าผมก็ไม่เคยลองนะนี่อาจจะเป็นการลองครั้งแรกนะ ไปลองดูว่า Stronghold มัน drop ไอ้นี่จริงเปล่า loadout จริงเปล่าถ้าเราชนะอะนะแล้วซึ่ง bot เกมนี้เป็นอะไรที่โคตรเก่งไอ้ที่มันโดนผมล่ามันน่าจะระวังตัวละ เฮ้ยมันเห็นผมวะอยู่ข้างบนเว้ย โอเคได้หาที่มุมสูงสวยๆแล้วเอา snipe สอยผมมี.50อยู่ เห็นแล้ว นี่ไงดาว ซ้ำไปเลยอ้าวเรียบร้อย bounty จบละโคตรเทพมาถึงก็เก็บไปหนึ่งละ นี่ไง Stronghold โผล่แล้ว แล้วผมก็จะไปเอา Stronghold เอา loadout ของผม Stronghold อยู่ตรง นี้เหรอ น่าใช่น่าจะตรงนู้นไป Stronghold ก่อนเลย ไม่มีตังค์ 7,000 แล้วนี่ลองเอานี่ออกมาเล่นก่อนดีกว่า ห้าวห้าวห้าวลูดล่วงไปดิ ห้าวเหรอเดี๋ยวผมเอาอันนี้มาใช้ดีกว่า เอาแค่ปืนหลักมาใช้ก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยเอาปืนพกทีหลัง จัดไป เอา snipe เอาไปก่อนเราใช้ปืนหลักดีกว่า อันนี้ นี่เรียบร้อย loadout ของ JOHN WICK สุดโหด ใครมาคนขับเรือมา เอาก่อนเลยไหม นายสนใจเป็นศพแรกของปืนนี้ไหม ไปไหนแล้ว โอ้โหไปนู่นแล้วหลุดกรอบไปแล้ว ถ้าไม่หลุดกรอบนะโดนบอกเลยโดนผมอยากได้ปืนพก อุ้ยโอ้โหปืนแรกศพแรกของปืนนี้โคตรดี ดีดเข้าหัวตึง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  แล้วมีคนรับเคราะห์กับปืนนี้ไปแล้วไงหนึ่งคนระยะประชิดโอเคอยู่ใช้ได้ถือว่านะมันแรงอ่ะแต่ว่าต้องแม่นถ้าไม่แม่นภายใน10 นัดถ้าเอาไม่ตายเราก็ตายหรือไม่ถ้าเรายิงอยู่แล้วได้ตายคนหนึ่งแล้วมีคนมาเสริมแล้วก็ตายอยู่ดีStronghold ไปแล้วน่าจะมีคนเอาไปแล้ว งั้น ผมใช้อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยรอ loadout ลงค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็มันมีคนล่าผมเพราะฉะนั้นเหมือนจะเอาตรงที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้ เอาไปใช้น่าจะอยู่ข้างหน้าผมนี่แหละไม่น่าไปไหนไกล ไม่แน่อาจจะเป็นไอเรือที่ขับผ่านนะก็ได้นะ ตอนนี้จะตอนนี้สองขีดแล้ว อุ้ยตกใจนึกว่าหัวคนแม่งจักรยาน อุ้ยชิบหายละ3 ขีดแล้วมาดูกันว่าจะเอา JOHN WICK คนนี้ไปได้หรือเปล่า อยู่ไหนวะ ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนนี้ เสียงดงเสียงเดินก็ไม่มี ถ้าผมลงไปซื้อ UAV ได้ทันก็น่าจะได้หนุกอยู่นะหวังว่าจะไม่มีใครอยู่ตรงที่ ซื้อของใช่ไหม เช็คก่อน ชัดเลยผมเห็นละ อุ้ยล่วงเลยหูโคตรแรงปืนอะไรวะเนี่ย
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
โอ้โหปืนแรงมากปืนนี้2 ทีล่วงเลยเข้าหัวมันน่าจะเข้าหัวแม่งเกาะ3ด้วยนะแรงมากแรงสุดๆเลยอะ
1-1 requesting recon at this time.
โอ้โห ประเด็นคือแม่งมีคนเต็มเลยมีคน2 คนอยู่ในบ้านเดียวกันอยู่ใกล้บ้านเดียวกันไม่ยิงกันเองวะเอ้ยอยู่ในบ้านเดียวกันแล้ว โอเคอยู่ในบ้านผม ขึ้นทางนี้ได้ เรียบร้อยบอตตี้มันล่ามาสำเร็จ
Lost track of you. You're safe. Hostile mortar strike near your position.
ผมมันไปไหนแล้ววะ
โอ้ยวิ่งเลยวิ่งมึงต้องกูวิ่งเลย
แอบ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  มันส่งไอ้นี่มอท่ามาใส่เรา อุ้ยมันต้องใช้ดวงแล้วล่ะ โอ้โหยังมีอีกระลอก โอเคยังมีดวงอยู่ ผมบอกเลยจะให้ผมเข้าไปบู๊โดยการ โดดลงไปนี่นะไม่น่าไหวอะ ปืนมัน หรือเอาดีวะเอาแม่งเลยไหม เอาแม่งเลยดีกว่า อยู่ตรงนี้แล้วมั้งน่าจะ แล้ว timing สวยโดดลงมา <laughs> เรียบร้อยตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตัวที่4แล้วนี่เป็นตัวที่2ของปืนแล้วโอ๊ยเอามือไม่ให้ไม่ให้ได้มาแล้วมี 4,000 แล้วเราจะซื้อ UAV อีกดีไหมเอ่ย UAV ไม่รู้กลับมาขายยัง อุ้ยกลับมาขายแล้วสวย
1-1 requesting recon at this time.
มีอยู่ตรงนี้
Moving here.
เอาตรงนี้ดีกว่าไปผมสายบวกอยู่แล้ว JOHN WICK สายบวกหวังว่าจะรอดถึงเอาปืนพกนะถ้ามีปืนพกก็น่าจะลำบากถ้าสมมติเอ้ยน่าโอเคเจอละผมเจอละหาที่สวยๆขึ้นก่อนโอเคเราขึ้นตรงนี้ก่อนน่าจะอยู่บ้านตรงข้ามเรานี่แหละ โอเค loadout มาแล้วเดี๋ยวผมต้องไปเอา loadout นะ เจอละผมเจอคนละ แต่ว่ามันน่าจะไม่เห็นผมนะ จังหวะสวยๆแบบนี้ก็สาดเข้าไป สาดเข้าไปแล้วก็ ต้องมีปืนซ้ำนี่ผมบอกแล้วมันต้องมีปืนซ้ำไว้ถ้าสมมติยิงไม่ตายอ่ะถ้าเมื่อกี้มีปืนพกน่าจะเข้าแก๊ปกว่านี้หน่อย เราต้องไปเอา loadout ตรงนี้ตรง loadout ขวาเมื่อกี้เพิ่งมีคนเอาไปเลยแบบ loadout หายทันทีเลย ตอนนี้น่าจะไม่มีคนนะถ้ามีคนน่าจะมีคนมาเอา loadout ไปแล้ว อ๋อไม่มีคนปุ๊บแม่งมีเสียงปืนเลย โหคนเยอะน่าดูอ๋อมันยิงอันนี้อยู่มันยิงบอทอยู่นึกว่าคนเยอะปะโถ แล้วก็มีคนอยู่แหละ ผมจะมาว่า airdrop เรียบร้อยดาวโอ้โหจบ จบผมบอกเลยจบ
อาจารย์ตัวเอง
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่จ๊ะ <laughs> ชุบไม่ทันละสิ สรุปผมจะไปเอา loadout ได้เหรอวะ โอ้โหมันอยู่ใกล้ๆผมขนาดนี้เลยเหรอ
Pay attention. You'll be out there soon.
ทำไมผมไม่เห็นเลยวะ
Fight. You're up next.
อ๋อมันโดดลงมาเจอผมพอดีโคตรซวยซวยชิบหาย ชิบหายมีเกาะ ด้วยนอนนอนนอน
Enemy UAV active.
นอนนอนก่อนนอนก่อน เฮ้ยเห็น เห็นด้วยมันเห็น
Gas is closing in.
โอ้โหแล้วคนเยอะมาก ผมบอกเลยขอยืมปืนก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้อะไรก็เอาเว้ย เอามาให้หมดเอามาให้หมดเอาให้หมดโอเค พอมีไปสู้เขาแล้ว ผมเจอละ ส่องกระบาลเน้นๆแล้วก็ ล่วงไปดีส่องกระบาลเน้นๆแล้วก็ล่วงไปดี อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเออไม่รอด โอเคสตองโฮ นี่ไม่ใช่คนเว้ย ว่าแล้วแม่งมีคนอยู่บ้าจริง แก้ก่อนแก้ก่อนแก้ก่อนทันแล้ววะ ทันแล้ววะทันแล้ววะ โอ้โหระเบิด <laughs> น่าเกลียด
Hard that time, but we will settle
อีกนิดเดียวเองจะได้อยู่แล้วมันกำลังจะวางเสร็จแล้วน่ะ
Enemy soldier incoming.
มี soldier อยู่ใกล้ๆ
Get to work.
นี่แน่จะสู้เหรอ shotgun เหรอ จะสู้ shotgun เหรอฮือ อุ้ยสองนัดตายเลยเหรอแรงโคตร สู้ดีไหมวะโอ้ยมันลงทำไมมันลงวะ เฮ้ยทำไมมันลงอ่ะ อ๋อมันระเบิดไอ้นี่โอเคงั้นผมจะดักที่รถมันแล้วก็ ถอยบัก นี่แน่ลูดเลยรถร้อง <laughs> ลูดแบบรถร้องเลย โอ้ยสตองโฮมาแล้วสตองโฮดีกว่า แล้วมีคนผมก็ต้องลงเลยวะ มีคนผมก็ต้องลงไปลูดดิว่าใครจะทนไหวถูกไหมโหลดเอามาแล้วรอกันก่อนเด้อรอกันก่อน อย่าเพิ่งมีใครเข้าไปเอา เฮ้ยเหมือนมีคนอยู่เลยเว้ย มีคนอยู่มีคนอยู่ ล่วงโอเค นี่คืออะไรโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรตกใจหมด defuse กด defuse อ้าวได้แล้ว loadout สวยผมได้ loadout ของ JOHN WICK เรียบร้อยไปแจ่มว้าวแล้วตอนนี้อุ้ยอุ้ยแล้วทำไมวงมาทางเนี้ย ทำไมวงมาเร็วจังอะ ตรงนี้ต้องปืนพกละ เฮ้ยผมเพิ่งจะได้ตลกแล้วทำไมวงมันโอ้โหหัวปวดเลย เพิ่งจะได้ loadout แล้วตายอะไรวะเนี่ยลืมดูวงน่าเกลียดชิบหาย โอ้โหลูดล่วงคารถเลยโคตรคม ผมเข้าไปเอา loadout ก่อน เอาเสียงมอท่ากบเสียง เฮ้ยผมเห็นเลเซอร์ว่ะใช่ปะ เฮ้ยเลเซอร์จริง นี่แล้วผมปามีดเข้าหัวเลยปามีดเข้าหัวแล้วก็ยิงซ้ำโคตรเท่โคตร JOHN WICK กับเมื่อกี้เดี๋ยวนะ ขอจังหวะไอ้ดีก่อน มา ชิบหายแล้วต้องปืนพกแล้วปืนพกโอเคปืนพกช่วยชีวิต โอ้โหกระสุนแม่งเกือบหมดอีกเกือบไปแล้วเมื่อกี้ กระสุนมานี่ ตกใจหมดเมื่อกี้ชิบหายแล้วผมว่ามีคนต่อว่ะ ออกแล้วเว้ยไม่รู้แล้ว เจอแล้วผมเจอคนละ โดนแฟดโอเค มาด้านหลัง เมื่อกี้ผมเห็นมันมาด้านหลังน่าจะได้อยู่ ไปไหนแล้ววะ
หายตัวไปแล้ว
ซื้อ UAV น่าจะช่วยให้มันเล่นง่ายขึ้นนิดนึงจังหวะซื้อเนี่ยแหละ timing ชอบโอ้โอ้ ไม่ใช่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  อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ทำไม่ถูกทำไม่ถูก
Requesting mortar strike.
เดี๋ยวรอฟังเสียงมันว่าอยู่ไหน โอเคอยู่นี่ โอเคล่วง ปืนโคตรแรงอ่ะแรงมากผมบอกเลยผมว่าผมต้องไปแล้วแต่ต้องไปทางไหนวะอุ้ยตกใจเฮ้ย ชาร์จเลย โอ้โหแม่งเอ้ยไม่น่ารีบชาร์จอย่างนี้เลยน่าเกลียดว่ะ เดี๋ยวผมหาตังค์อีกประมาณ700ผมจะเอาไปซื้อ UAV แล้วก็ไปหาคนยิงละ ผมเจอละ โอเครีกระสุน เฮ้ยเลข3ไม่ออก โอเคล่วงโอ้โหเป็นไง อันนี้ผมว่าปืนมันดีนะมันไม่ได้ดีดมากอ่ะมันสามารถคุมได้นะแต่ว่ามันก็ต้องนิดนึงมันดีดอยู่นิดๆแต่มันยังพอทูๆไถๆคุมได้นะครับมันจะปาระเบิดเหรอเมื่อกี้ เรียบร้อยดาวหนึ่ง โอ๊ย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 ตลกแล้วตลกแล้วโดดล้มแล้วตายเนี่ยตลกแล้ว อะไรวะเนี่ยโดดล้มแล้วตายเนี่ยโอ้โหปวดหัวเลยอะไรวะอุตส่าห์ยิงคนดาวไปคนหนึ่ง เข้ากูแหลกเลยทีนี้โดดไม่ดูตามม้าตาเรือไงเป็นอย่างนี้แหละเศร้าเลย ลูกสตองโฮมาแล้วเว้ย เดี๋ยวเอาภารกิจนี้ก่อนผมอยากล่าคนด้วย อยู่ข้างบนหัวผมเลยนะ นี่เนี่ยทิมเลย JOHN WICK ทิม <laughs> เจอ JOHN WICK ทิมคอเข้าไปเฮ้ยผิดคนผมยังล่านะไม่เสร็จเลยที่ผมดีใจแล้ววะเนี่ยไอคนที่ผมล่ายังไม่เสร็จเลย วัดคมอะไรอย่างเงี้ยวัดมุมอะไรอย่างเงี้ย โอเคทำอะไรอยู่เก็บของอยู่เหรอรูดเลย อยู่ในปั๊มน้ำมันเหรอเนี่ยอยู่ในปั๊มน้ำมันเหรอเนี่ยยืนทำอะไรวะ อุ้ยผมว่าไม่แน่นะไอคนนี้อาจจะเก็บล่าเบลตี้ผมแน่เลยวะ ชัดเลย เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นกัน มันแค่เกาะสองได้อยู่ปืนผมดังอยู่เฮ้ยดังอะไรปืนผมแรงอยู่ โอเคเรียบร้อยโอ้โห เรามาเจอไอ้คนเก็บเบลตี้ล่าเราพอดีถือว่าโชคดีไป โอเคมาเห็นผมละ
Black site is clear. Area secure.
ยืนทำอะไรล่วงดิ อย่างนี้ต้อง finish แบบ JOHN WIC จิ้มเลยจิ้มเลยเอาเวรกรรมใครยิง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 เดี๋ยวเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบประมาทแล้ว
Heads up. Jailbreak is active.
แล้วกูแหลกปิดแล้วไงเราจะพลาดไม่ได้แล้วทีนี้ อุ้ย เวรกรรมแล้วเปิดไปแล้ว โอเคมันยิงกันเองสวย ยิงกันเองตายหมดยัง โอเคล่วงซ้ำเลย ซ้ำเลย มา สักหน่อยวะ หุย โอ้ยมันโดดมาเหรอโอ้แม่งวิ่งชาร์จเลย ก็จบไปแล้วสำหรับการเล่น loadout ของ JOHN WICK นะครับผมเป็นไงกันบ้างฮะปืนผมว่าปืนมันใช้ได้นะแต่ว่ามันติดที่ว่ามันดีดมากถ้าสมมุติแบบว่าตั้งสติไม่ได้อะมันจะไม่ตายเลยแล้วเราจะชิบหายงานเข้างานงอกนะฮะถ้าคุณยิงแม่นน่ะยิงโดนหัวบ่อยๆอ่ะผมแนะนำครับมันแรงมากมันแบบแค่ 2-3 นัดก็เข้าหัวก็ตายเลยอ่ะแบบแรงสุดๆแรงจริงๆนะฮะใครอยากลองเล่นก็ไปลองแต่งดูได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายคลิปหน้าอยากให้ทำปืนอะไรต่อก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะไปดูของแต่งมาให้มันมีหรือเปล่าไปเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้ววู้ฮู้